สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้ก็กลับมาพบกันใหม่เนาะภายใต้อากาศที่ว่าแจ่มใสดีท้องฟ้าแจ่มใส แล้วก็ เดี๋ยวนี้แม่นสิบสององศาเซลเซียส อันนี้ก็แม่นทางข้ามน้ำ เนาะขัวปัสแรนเนาะ ที่ว่าสร้างขึ้นมาได้ประมาณสิบปี สำหรับขี่รถถีบแล้วก็ย่าง แล้วเบิ่งขวามือหันแม่น เดิน คนมาลิ้นมากินตอนยามร้อนเนาะมาตึกเวทเป็นแถวแล้วทาง ใกล้ๆน้ำมันก็แคบน้ำมันนะ คนเอาอันน่ะเอากาโน่เอากระยากมาลงขี่ลิ้น แล้วไกลๆหันข้ามน้ำมันคั่วเนาะคั่วคนย่าง เพื่อว่าลัดมาหาโรงเรียนเนาะสำหรับพวกอยู่เบื้องนั้น แต่ว่า เป็นตาสิว่าตะงึดนะมันมันบ่หนีนกอันนี้นะจนจนหนาวแล้วมันยังบ่หนี เมื่อคืนผ่านไปก็มีติดลบยังมีนะ มันยังอยู่เซย นกนางนวลนี่นะบ่ได้มีคนตึกเบ็ดบ่ได้มีคนหาปลาบ่ได้มีคนไปลิ้นไปกินมันมีมันรถ ทุกบ่อนที่ว่าเห็น ที่ว่าไป อันนี้ก็ฟ้าพ้นกันบ้านบ้านเดียวกันนี่แหละเมื่อกี้เฮ็ดเป็ดบักล่าอยู่นี่นะเป็นสิบพุ่นนะ มันยังบ่หนีปานนี้อันนี้เป็นเดือนตุลาคมใกล้สิหมดเดือนแล้ว นี่อันนี้มันแกง แกงสามขอนเนาะหรือว่าสองดอน วันนี้ก็มันแกงที่ว่ามีคนเอาเหือลงนี่ก็วางแล้วนี่ก็วางคลิปที่ผ่านไปประมาณสองสามอาทิตย์ผ่านไปนี่นะ ก็ว่าเก่งเติบอยู่ลงนี่ได้นะขี่เหือกาโน อันนี้ก็มันทางย่างไปห้าบอลตึกเวทเนาะ แต่ว่าตอน เปิดใหม่ๆนะตอนเดือนเมษนะหรือว่าเดือนเดือนแม่เนาะของฝรั่งเนาะ เดือน พฤษภาคมเนาะ แต่หมดคนนั่งซับลาบตัวนี้นะเพราะว่าน้ำมันสูงตัวนั้นนะ นั่งอยู่บนที่นี่แหละ ตึกจมตึกแกงเลื่อมเต็มนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำแห้งล่าแล้วหมดเลยเห็นบางที่เต็มเลยทางกลาง ย้อนเป็นนี้เนาะตึกเบ็ดแต่ว่า มันเกาะตลอดเนาะ ฝรั่งเขาก็จมเลยโอ้เป็นเกาะเป็นคาดเป็นเกาะเป็นคาดว่าคาดก็เส้นน้อยๆเส้นเบอร์สิบ นี่เดี๋ยวนี้น้ำแห้งแล้วโพดมันที่ตัวนี้ไปว่าป่าอ้อมตัวนี้เต็มหมดเลย ข้าถ้าไม่ได้จือบอลไปนะ ตอนน้ำไล่นะแกงแบบนี้เรียบร้อยรถป่า อันนี้ก็ทาง ใหม่เนาะสาแต่เก่ามันบ่มีอันนี้มันเป็นหญ้าเต็มหมด แล้วคนตึกเธอมันไล่แล้วมันบุยบุตึกแล้วมันย่างย่างห้าตัวนั้น ย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาจนเป็นทางเอารอดเลย นี่อันนี้ก็ส่วนนี้มันพวก พวกวัยรุ่นเข้ามาตึกนะ ก็อยู่เป็นหมู่เป็นสี่เป็นห้าตึก แต่ปลาที่ได้ก็แม่นปลาดอเรปลาโบรเช่เนาะ ปลาขาว บางทีก็ได้ปลาดุกหรือว่าปลาปักบดนะฮะ อันนี้เป็นทางแท้ที่ว่า คนเที่ยว ทางแท้คนบ่อยากเที่ยวเที่ยวทางใหม่ ก่อนเขาจะเอาเรือคายักลงเนาะเขาก็เลยมาตึกนี่ลองเบิ่งบางทีมันอาจจะกิน แต่ว่าสัตว์เก่ามันกินเนาะ ที่จริงมันควรกินนะมันมีปลาอยู่ในนี้นะ มันเลยว่ามันบ่หิวบ่หรือว่าเป็นน้ำน้ำมันเย็นโพดบ่ หนึ่งมันน้ำมันเย็นโพดแล้วมันออกไปอยู่บนเลิกให้มันน้ำอุ่นลงนิดนึง ซ่องมามันบ่มีปลาน้อย มีปลาน้อยหลายๆแล้วมันมากินปลาน้อยอันนี้ปลาน้อยมัน อาจจะหมดบ่หรืออาจจะไปอยู่บนอื่นบ่มันก็เลยบ่มีปลาใหญ่ ปลาน้อยๆตัวส่ำนิ้วก้อยนะ มันกินอยู่นี่เลย นี่เขาก็เอาเรือลงมาแล้วก็ขี่ขึ้น ตอนเอาเรือลงมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนลากเรือลงมา นี่ก็มุ่งหน้าขึ้น ขึ้นไปหาบ่อนน้ำให้พุ่นแหละ เรามาขี่ขี่เข้ามาอันขอนน้อยๆได้เบิ่งได้บ่ซั่นดอก ได้เสื้อนึกว่ามันสิขาบ่ขา แต่ว่าเรือนี่ก็ยาวเติบ เอ่อร้อย ร้อยนิ้วเนาะ ความยาวของมันนะ นี่คือข้ามมาหาวัดดอน ดอนตัวที่หนึ่งนี่นะ ตอนอากาศร้อนๆ มีพวกนักเรียนเข้ามาอาบน้ำอยู่นี้ ในคู่ก็มาแต่ว่าในคู่ขี่เรือกะโน จังอยู่กลางเครื่องหั่น เนาะเด็กน้อยเขาลอยข้ามลอยลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาอยู่หั่น ถ้าว่าพอได้ลอยบ่พ้นก็ไปหาเรือหั่นในคู่ต้อนรับเอา เป็นกิจกรรมที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็มาจอดดอนอย่างนี้ แต่ว่าขี่เรือตึกก็ก็ดีคือกันแต่ว่ามัน มันมันบ่คักปานใดนะมันมันน้อยพุ่นนะเออ ที่จริงมันก็มันก็บ่น้อยเนาะสำหรับข้อยแต่ว่า เฮาลุกเฮาย่างบ่ได้หั้นน่ะได้นั่งแต่อยู่บนเก่าหั้นน่ะ มาตึกอยู่บกมัดเรือไว้แล้วตึกอยู่บกก็ว่าง่ายกว่าอันนี้มันหินปลอดภัยกว่านี่แต่ระวังบ่ให้ล้มเนาะคันล้มแล้วก็อันตรายหลาย อันนี้ก็ข้ามไปข้ามมาสบาย ถ้าเขาลืมเครื่องลืมของกลับไปกลับมาสบายเลยมันใกล้ๆนี่ข้ามไปหาอันดิน ดินใหญ่นะบ่บ่ไกลบ่ไกลบ่ฮอดนาทีนะวันนี้เขามักได้บ่นี้นะมีแต่ปลาดอเร่นะแต่ว่าก็บ่บ่ใหญ่เกินไปแล้วก็บ่น้อยเกินไป แต่ตอนก็ตึกตอนเปิดใหม่ๆน่ะคนมันจะปล่อยปล่อยลูกเดียวเลยน้อยก็ปล่อยใหญ่ก็ปล่อยก็คือปล่อยอยู่นี่สาวสาวนิ้วเนาะหรือว่าห้าสิบเซนติเมตรนะดูบนเอาเรือลงหั่นแหละปลาดอเร่นะเขามีกำหนดให้เอาแต่อันน่ะสามสิบสอง ห้าสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรกลายนั้นไปบ่ได้ค่อยได้ห้าสิบต้นได้ปล่อยนะคักเด้ออยู่นี่แกงเวทคักหลายแต่ว่าบ่มีหลายคนมาตึกอยู่นี่เพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่มีบ่อนเอาเรือลงเอาเรือลงบ่ได้แล้วบัดนี้น้ำมันตื้นมันหินบักหลายนะเขาเบิ่งสิคืองามๆเด้แต่ว่าเขาขี่ไปหลังเทื่อไม้พายกวักมาหินพุ่นน่ะอยู่บ่น้ำให้ๆนะแต่ว่ามื้อนี้มันน้ำมันยักอันแห้งหลายแล้วมันมันบ่แห้งหั่นน่ะมันบ่เห็นฟองน้ำหลายคันน้ำมันหายนึงนะเป็นเป็นหาดบักใหญ่เลยอยู่ตะหน้าเขาเล่นน้ำก็บ่เลิกปานใดแม่นห้าสิบแต่ว่ามีปลาหลายเนาะเอาครับเดี๋ยวจะลาที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบโอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย